โคจิม่าเตรียมปล่อย PHYSINT เกมที่ออกมาตอบเสียงเรียกร้องของแฟนๆ Metal Gear บนการพูดคุยในรายการ Hideo Tube ที่มีความยาวเกือบ 1 ชั่วโมง ในช่อง YouTube Kojima Production ที่น่าจะได้เห็นข่าวกันแล้ว ว่ามีการประกาศถึงเกมใหม่ของ Kojima Production ทั้ง Death Stranding 2 ภาคต่อของเกมขนส่ง Simulator OD เกมสยองขวัญแนวใหม่ ที่จะทำให้การเล่นเกมกลายเป็นหนังที่เล่นได้ พร้อมได้จอร์แดนเพียร์ผู้กำกับเรื่อง Get Out และ Us มาร่วมงานด้วย และสุดท้ายเกม PHYSINT ที่โคจิม่าตัดสินใจกลับมาทำเกมแนวลอบเร้นทำภารกิจอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็จะคล้ายๆ Metal Gear Solid โดยเกม PHYSINT เกิดจากการที่แม้เกม Metal Gear Solid ภาคที่ 5 The Phantom Pain เกมในซีรีส์ Metal Gear ภาคสุดท้ายที่สร้างโดย Kojima Production จะถูกปล่อยออกมาเมื่อปี 2015 หรือเกือบ 9 ปีที่แล้ว แต่จนถึงปัจจุบันโคจิม่าก็ยังคงได้รับการเรียกร้องของเหล่าแฟนๆเกม Metal Gear ให้ทำเกมแนวนี้ออกมาอีกครั้งหนึ่ง โดยโคจิม่ากล่าวในรายการว่า จากการที่เผชิญปัญหาสุขภาพ จนทำให้ต้องเข้ารับการผ่าตัดเพียงลำพัง เมื่อปี 2020 เนื่องจากเป็นช่วงการระบาดของโรคติดต่อทางเดินหายใจในขณะนั้น โดยตัวเขาเองรู้สึกว่านั่นเป็นช่วงที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตแล้ว และอาจจะไม่สามารถเอาชีวิตรอดกลับไปสร้างเกมได้อีกครั้งหนึ่ง ถึงขนาดได้มีการเขียนพินัยกรรมเอาไว้ด้วย แล้วพอมาในปี 2023 ตัวเขาเองก็ได้ตระหนักว่า ตอนนี้อายุครบ 60 ปีแล้ว และในอีก 10 ปีข้างหน้า อายุก็จะกลายเป็น 70 ซึ่งตัวเขาเองก็อยากจะสร้างเกมไปจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ถ้าหากยังมีแฟนๆที่เรียกร้องเกม Metal Gear อยู่ ตัวเขาก็น่าจะต้องให้ความสำคัญกับความต้องการของแฟนๆได้แล้ว โดยในตอนแรก PHYSINT ถูกทาง Columbia Pictures ชักชวนให้สร้างเป็นหนัง แต่สุดท้ายก็ถูกเปลี่ยนเป็นเกม ที่จะสามารถกลายเป็นหนังได้ในคราวเดียวกัน ถึงขนาดที่ถ้าหากคนที่บ้านมาเห็นเรากำลังเล่นเกมนี้อยู่ ก็อาจจะเข้าใจว่าเรากำลังดูหนังอยู่ก็เป็นได้ โดยโคจิม่าได้มีการนำเรื่องเกม PHYSINT นี้ไปคุยกับกิเยโมเดลโตโรด้วย เนื่องจากกังวลถึงกระบวนการในการสร้างเกมนี้ เพราะว่าต้องทำงานร่วมกับฝ่ายต่างๆ ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์เป็นจำนวนมาก โดยกิเยโมก็ได้บอกกับโคจิม่าว่าสิ่งที่คุณกำลังทำมันก็คือการสร้างหนังอยู่แล้ว ให้ทำแบบเดิมต่อไปได้เลย ซึ่งคำพูดนี้ก็ช่วยทำให้โคจิม่ามีความมั่นใจในการสร้างเกม PHYSINT มากขึ้น เพราะแม้สุดท้าย PHYSINT จะออกมาเป็นเกมก็ตาม แต่มันก็ไม่ได้ต่างจากหนังสักเท่าไหร่เลย จากข้อมูลนี้แฟนๆโคจิม่าก็น่าจะสามารถดีใจได้ว่า เราน่าจะได้เห็นเกมแนวแนว Metal Gear Solid ออกมาให้ได้เล่นกัน แต่ก็จะผสานเข้ากับการเล่าเรื่องสไตล์ภาพยนตร์คล้ายๆเกม Death Stranding โดยตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับตัวเกมมากนักว่าจะออกมาในช่วงปีไหน แต่ตัวเกมจะเป็นเกม Exclusive ที่ลงเฉพาะ PlayStation ก่อนในช่วงเปิดตัว แฟนๆที่เล่นบน PC ก็อาจจะต้องรอหลังจากนั้นก่อนไปอีกสักพัก และบนการพูดคุยในรายการ Hideo Tube ได้มีการพูดถึง Death Stranding เวอร์ชันภาพยนตร์เอาไว้ด้วย โดยณปัจจุบันยังไม่มีการกำหนดปีฉาย หรือแม้แต่การกำหนดตัวผู้กำกับ แต่คาดว่าตัวหนังน่าจะมีความยาวประมาณ 2-3 ชั่วโมง จากตัวเกมที่มีความยาวเกือบ 40 ชั่วโมง อย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เราไว้เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย